สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ของร้านเรานะครับ ตัวนี้พอดีลูกค้าเขาตั้งโจทย์มาว่าให้เราทำตัวกัดนะครับ กัดเฟืองกับแท่นกลึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่มีเครื่องมิลลิ่งนะครับ เราก็จัดให้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็ทำมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละนะครับ ก็ตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยนะครับ โอเค น้องจัดการ นี่ครับ เอามาเรียนให้เขาดูนิดนึง โอเค สวยมากเลยนะครับ มันจะเป็นเหมือนคางหมูนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมากๆ เลยนะครับ ผิวไรก็แวว ไม่ต่างอะไรกับเครื่องมิลลิ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถือว่าสำเร็จนะครับ สำหรับเครื่องมือพิเศษตัวนี้ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวรอ
รอเวอร์ชันต่อไป
รอเวอร์ชันต่อไปดูนะครับ ว่าเราจะไปเมืองไหนยังไงนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ ปิ๊ง